เพื่อนเจียเหรอครับ เป็นแฟนเก่าเจียเป็นแฟนเก่าเจีย ตัวไม่เคยบอกเขาเลยนะ
เขาจะไปบอกทำไมเขาไม่อยากให้ตัวรู้เรื่องเดิมๆของเขา
ก็ไม่อยากให้รู้แต่ว่าตัวก็คุยเหมือนสนิทกันยังเหมือนยังคิดถึงกันอยู่อะ ผมว่าผมฟิตแปลกๆแล้วตรงนี้
อ่า
แข้งขานี่คือแบบอยากออกกำลังกายนะผมไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ยใจเย็นเราคุยกันได้
เหี้ยดูดินายสัตว์
เฮ้ยใจเย็นมอส
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ช่อง jasmio Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเจก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เจก็มาชมสวนชมนกชมไม้ที่คอนโดของเจนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็เจก็เกิดปิ๊งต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 ิ๊งไอเดียขึ้นมานั่นเองค่ะนัทมีแผนอะไรจะให้พี่ทำ
ผมก็คิดว่ามอสอะเป็นคนขี้หึงพี่มากใช่ป่ะ
จริงเหรอ เพราะว่าพี่สวยใช่ไหมล่ะ
เออ พี่มีใครแบบว่าเป็นแฟนเก่าหน้าตาดีๆบ้างไหม
พี่อะไม่มีแฟนเก่าเพราะว่าพี่รักมอสแค่คนเดียวไง
โอ้
แต่พี่อ่ะมีเพื่อนที่หล่ออยู่คนหนึ่งเสือกอยู่คอนโดเดียวกันด้วย วันก่อนเพิ่งเจอมันแต่มอสไม่รู้จักเพื่อนคนนี้นะคะ ทุกคนเพื่อนของเรานะคะทุกคนก็คือต้าหลงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเชิญต้าหลงเข้ามานะคะ ทุกคนมาเชิญแขกพิเศษของเราเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคนแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับผมต้าหลงนะครับผมเป็นเพื่อนเจียครับ
อืม ใช่ค่ะนี่คือเป็นเพื่อนเจียเลยค่ะตั้งแต่คือสมัยแบบประถมมัธยมเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเออก็คือต้านี่ก็คือมีหน้าตาที่รูปร่างหล่อเหลามากๆเลยนะคะ ทุกคนต้าวันนี้นะคือแบบว่าจะให้ต้ามาแกล้งมอสด้วยเราสองคนจะแกล้งแบบว่าเป็นแฟนเก่าแฟนเก่าแฟนเก่า
อ่า
นี่เออเอาแบบว่าให้มันแสบๆเลยเพราะว่ามันชอบแกล้งกูมึงชอบไปหาสาวเอ็นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบนึกออกป่ะว่าเราก็ไม่เคยทำอย่างนั้นไงก็คือได้ทีขอเอาหน่อยอ่ะเออนั่นแหละ
แต่มอสไม่รู้จักใช่ไหมพี่
ไม่รู้จักแล้วมอสก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบว่าไม่เคยมีเพื่อนตาตาหล่อขนาดนี้ไงเออความจริงเพื่อนเจียคือหล่อทุกคนสวยทุกคนค่ะเออนั่นแหละค่ะโอเคค่ะทุกคนถ้าพร้อมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
โอ้โห
subscribe ในช่อง jasmio ให้ไปถึงสองล้าน subscriber กันด้วยนะคะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่าแผนการให้ฟังค่ะไปค่ะ เดี๋ยวเจียจะชวนมอสอะมาเต้น TikTok หรือว่ามาถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำนะคะถ้ามึงเห็นมันมาอย่างเงี้ยมึงก็แบบเคยเข้าไปทักกูเลยด้วยเอาแบบอ้าวเจียอยู่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ยทักว่าไงดีวะนั้น
ผมว่าให้พี่เขาอะแบบเข้ามาเลยก็ได้
เข้ามาเลยใช่ไหม
เข้ามาแบบตอนที่มอสอยู่อะไรเงี้ย
เออแบบว่าอ้าวเจียอยู่นี่เหรออะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าสไตล์แบบ
ยังไงผมว่ายังไงมอสมันก็หึงอยู่แล้วเชื่อดิ
เออยังก็หึงเนาะคำถามแรกก็คือน่าจะถามว่าใครอะตัวอะไรอย่างเงี้ยคือรู้เลยโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มแผนการกันเลยค่ะ
เออ
งั้นเดี๋ยวนะถ่าย TikTok ให้พี่นะเพลงอะไรวะที่มันแบบปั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 บอย่างเงี้ย
นี่ไงฉากกระบุ้งตึ๊ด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 เออไม่ใช่พี่ต้องค่อยๆลงตามเพลงดิ
เอาเหรอ insert มา
ฉากกระบุ้ง น่ะไม่ทันแล้วพี่ต้องลงตั้งแต่ฉาก
เอาใหม่เอาใหม่
ผมว่าเปิดเพลงเลยดีกว่าเราจะได้ทำตามได้
งั้นนัดเต้นให้พี่ดูก่อนพี่จะได้แบบ
อะไรนะ ผมต้องมีจังหวะด้วยดิ
มาพี่พี่เอาเองมาหนึ่งสองสามชากระปุ้งตึงตึง
พี่ ไม่ผมไม่มีแว่นไง
เอาโอเคอะให้อยู่
ผมไม่ไม่ผมว่าพี่เต้นดีกว่า
เอาเวทมิแบบเวอร์ชันหมอลำนะ
มีด้วยเหรอ
พี่นี่แหละจะเต้นหมอลำ
โอเคอันหนึ่ง
เฮ้ยเพลงนี้โคตรฮิตเลยนะรู้จักปะดื้อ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 
ทำอะไรน่ะ
อ่ะ
ฮะอ้าวมาแล้วเหรอ
ทำอะไรกัน อ้าวไหนบอกจะเล่นน้ำ
ก็จะเล่นน้ำด้วยก็เขาเออ
ไม่ไงเดี๋ยวรอมอสเล่นทีเดียว
อ๋อรอผมเล่นเหรอ
ใช่ร้อนมาก
ใช่ใช่
ได้เล่นน้ำไหม
เนี่ยเดี๋ยวรอโหแดดแม่งเปรี้ยงๆเลย
นึกว่าทะเลทรายซาฮาราโคตรร้อนเลยว่ะเนี่ยถ้าผมถอดเสื้อตรงนี้นี่คือแบบสาวๆนี่กรี๊ดเต็มเลย
ไม่มีสาวจะเล่นน้ำก็เล่นไปไม่ต้องอ่อย ถ่ายรูปกันไหมตัว
ถ่ายยังไง
ถ่ายรูปพี่ก็ได้รูปคู่
รูปคู่หัวเลยดิ
สองสาม หนึ่งสองสามอ่ะได้พี่ ผมถ้าเล่นตอนนี้บอกเลยไม่
เออ
เอ้าเจีย
อ้าว
เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี
เฮ้ยไม่เจอกันโคตรนานเลย
ฮะเพื่อนเพื่อนเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนเจียเหรอครับ
เป็นแฟนเก่าเจียเป็นแฟนเก่าเจีย
อ๋อแต่ก็น่าจะเลิกกันนานแล้วแหละมั้ง
นานแล้ว
อ๋ออยู่นี่นานแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ทำไมตัวไม่เคยเห็นบอกเขาเลย
ก็เขาไม่อยากพูดเรื่องความทรงจำที่ดีแค่
อ๋อเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะคงไม่มีอะไรเนาะ
ก็ ไม่ไม่มีหรอก
แล้วช่วงนี้เจียเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็สบายดีเรื่อยๆแล้วต้าล่ะเป็นไงบ้าง
เรื่อยๆช่วงนี้ตุ้มหูนี้ยังเก็บไว้อยู่เหรอ
นานแล้วนะเนาะ
เฮ้ย
ต้มหัวแกะไหนขอแกะให้ดูหน่อยอ๋ออันนี้พี่เป็นคนซื้อให้เหรอครับ
อ่ะใช่ใช่ครับ
ขอขอดูข้างหน่อยได้ไหม
ไงตัว
เออผมซื้อให้ซื้อให้กันนานแล้ว
ไม่ใช่เขาเก็บไว้มันสวยดี
ผมว่าผมว่ามันเก่าแล้วนะเดี๋ยวผมว่าทิ้งเถอะ จริงผมผมว่าเอามันไว้ตรงนั้นแหละ เออเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเขาซื้อให้ใหม่มันดีกว่านี้แน่นอนมันดีกว่านี้แน่นอน
คิดถึงเมื่อก่อนเนาะที่แบบเราเล่นน้ำกันสองคนเลยเรายังจำได้อยู่เลย
แบบว่าน้ำเย็นมาก
ที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง
ตอนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรกันแล้วก็คือเป็นเพื่อนกันแล้ว
ไม่ไม่ได้พูดอะไร
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่เล่นแล้วรู้สึกมันลงไปมันสกปรกตัวว่ะ
ร้อนมาก
ได้เล่นน้ำไหมได้เล่นน้ำไหม ผมไม่ชอบ
คนนี้ใครเหรอ
ผมเป็นแฟนเจียครับ เรารักกันมากเลยนะคือแบบเราคบกันมาแบบหกปีแล้วไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ
ใช่ เกิดมาหาพ่อเนี่ยอะไรเอาแบบ
ขอโทษครับ จะมาเล่นน้ำเหรอ
อ๋อใช่ครับผมมาเล่นน้ำออกกำลังกาย
อ๋อทุกวันเลยทุกคนชอบออกกำลังกาย
ใช่ใช่ครับ
โอ้
น่าจะดูยังสุดพออยู่นะเพราะสายเย็น
ไปเล่นฟิตเนสด้วยกันไหมอ่ะ
ฮะ
ฮะไม่ถึงว่าไปเล่นเลยไหมฟิตเนสอ่ะ
อยากอยู่เฉยๆมากกว่านะไม่ได้มีธุระอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ไม่มีครับ
อ๋อมาถึงก็อยากจะทักทายกัน
ใช่
เหงาไหมอยู่คนเดียว
ผมว่าเดี๋ยวก็ไม่ต้องเหงาหรอกเดี๋ยวก็มีเพื่อน
แต่มันก็มีบ้างเนาะที่เหงา
อาจจะสบายใจกว่าอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวสบายใจกว่าเหรอ
แต่บางทีก็คิดถึงนะ
ตอนเลยสัตว์กูแม่งโคตรร้อน
ดูแล้วอ่ะ
ฮะ
นั่นคนหรือเสาไฟฟ้า หลอกกูแป๊บ
ไม่มีครับไม่เป็นไรผมว่าผมฟิตแปลกๆแล้วตรงนั้น
อ่า
นะแข้งขานี่คือแบบอยากออกกำลังกายนะ
อยากออกขนาดนั้นเลยเหรอแต่ต้านี่เขาเป็นสายฟิตเนสนะ
นะ เออเออ เราเป็นสายฟิตเนสเหรอโอ้แต่ผมไม่เคยต่อยมวยหรอก
ใช่ เคยไหมเอ้ยเป็นแชมป์นะแชมป์รองแชมป์เก่า
แชมป์เลยเหรอ
มันเป็นใครเนี่ย มันเป็นแชมเปี้ยน
ตอนยังนึกถึงสมัยก่อนอยู่เลยแบบว่าเฝ้าแล้วก็แบบว่าป้อนน้ำกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเวลาหน้าร้อนเขาก็จะเอาแบบผ้ามาเช็ดเหงื่อให้อะไรเงี้ย
คือเอาจริงๆนะแบบเขาไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะ
โอเคงั้นเจียงั้นเดี๋ยวเขาขอตัวไป
เออไปไปเลยครับได้ได้เชิญเชิญเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยสะดวกอยู่แหละ
อยู่แล้วกัน อยู่แล้วกัน
เป็นไงครับ
มารยาทดีมากเลยพี่
เออเดี๋ยวเขาไปเข้าน้ำตรงนั้น เขาปวดฉี่มากเลยตอนเนี้ย
แฟนเก่าเลยเหรอวะ
หน้าตาดีมากเลย
ไม่ดีดิพี่
ลืมลืมลืม
ผมว่าดีกว่าพี่ดูดีกว่าผมตอนไหนวะ คือเมื่อกี้คือแบบผมพร้อมออกหมัดแล้วนะ
เราคุยกันได้แล้ว
จริงเมื่อกี้คือแบบว่าตอนแรกนึกว่ามันแตะตัวทำไมนะนี่ผมใส่ละ
เรื่องนี้มันคุยกันได้อยู่แล้วมอสใจเย็นเวลาเราเราจะทำอะไรเงี้ยเราต้องคิดเยอะๆต้องใจเย็นนิดนึง
หล่อดีที่ไหนวะ โอ้ยตัวโอ้โหไม่มีกล้ามเลย คือผมเนี่ยดู กล้ามใหญ่กว่าเยอะถ้าผมไปยืนข้างๆเนี่ยพี่ก็รู้ว่าออร่าผมยังไงก็ปังกว่า
ยังไงก็ปังแน่นอน
ใช่ไหม
ใช่หมายถึงเขาอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงเขาอ่ะสู้มอสไม่ได้แน่นอนเออ
ผมถามจริงเหอะมันดีกับผมตรงไหนวะ ไอ้เหี้ย หน้าก็ตี๋ตัวก็ขาวกล้ามก็ใหญ่
โอเค
มันดีกับผมตรงไหน
ที่พูดมานี่ดีกว่ามอสทุกตรงเลยนะ
กูชอบมึงตรงเนี้ยวะ
ผมไม่ไหวแล้ววะ
เฮ้ยใจเย็นเราคุยกันได้
เหี้ยไปดูเหมือนนายสัตว์
เฮ้ยใจเย็นมอส
อะไร
เฮ้ยใจเย็นค่อยๆคุย เราจะไป โอ้โหสู้ไม่ได้ยังไงก็สู้ไม่ได้หรอกก็ยังไงก็สู้ไม่ได้ก็ยังไงก็สู้ไม่ได้ แต่ทำอย่างเงี้ยยังไงก็ไม่ได้
ผมใส่ดีกว่า
ไอ้สัตว์
เอาจริงๆนะ ผมผมคิดว่า มันจะมาก่อนหรือว่ามาหลังไม่สำคัญนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าต่อให้จะมาที่หลังจริงๆอ่ะแต่ผมก็รักเขาไม่แพ้คุณหรอกแต่ผมจะรักเขามากกว่าอยู่ดี อ๋อเปล่าครับเออพูดบอกว่าไอ้คอนโดนี่มันดีนะสวยสวยดีนี่เล่นเล่นมานานยัง เหรอต้องต้องออกกำลังกายเยอะนะแบบเจียเขาเป็นคนชอบแบบผู้ชายที่ปกป้องกันได้แต่ผมคิดว่าคุณน่าจะแบบอ่อนแอเจียเขาจะชอบแบบผู้ชายสไตล์ผมไงแต่อันนี้แบบคือมันขาวเกินไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตัวแล้วตัวแล้วนี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะ จริงแต่มันไม่เคยบอกผมเลยวะ
ไม่อยากให้มอสรู้หรือเปล่า
โอ้ ปวดท้องอ่ะตัวเมื่อเช้ากินไฟเบอร์มา
ตัว
ฮะ
ทำไมตัวไม่เห็นบอกกันเลยวะ
ตัวจะไปอยากพูดเรื่องเดิมทำไม
เฮ้ยที่รักขอกอดหน่อยได้ไหมอืมคิดถึงจังเลยจะเข้าห้องน้ำนานใช่ไหมอ่ะ
อะไร อะไร
ร้อนเหรอ
ปิดตาเขาทำไม
ไม่ได้ตีเขาแค่แบบว่าร้อนเขาจะซับเหงื่อให้ไงเสร็จแล้วเหรอครับ
อ๋อเสร็จแล้วครับ
อ๋อยืดยืดเส้นยืดสายใช่ไหม ไปไปฝึกไม่ต้องฝึกเยอะนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะ
อ๋อโอเคได้
เดี๋ยวไว้ไง
อ๋อโอเค
โอ้โหเหี้ยกูขึ้นเลย ขึ้นเลยสัตว์
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่ครับร้อนเฉยๆครับผม
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์
โอเคบ๊ายบายเจอกัน
เจอกันเจอกัน คือไง
ก็เจอกันเฉยๆก็บังเอิญไงบังเอิญมากอ่ะ
ฮัลโหลเอ้ายังไม่ได้เก็บผ้าเหรอแม่ เออได้เดี๋ยวไปเก็บให้เดี๋ยวไปเก็บให้ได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 ้โอเคเก็บเลยเก็บเลย
เอาจริงๆคืออะไรเนี่ย
ก็เขาบังเอิญตัวเขาไม่ได้ตั้งใจมันเป็นเรื่องบังเอิญ
เรื่องบังเอิญได้ไงวะตัวไม่เคยบอกเขาเลยนะ
เขาจะไปบอกทำไมเขาไม่อยากให้ตัวรู้เรื่องเดิมๆของเขา
ก็ไม่อยากให้รู้แต่ว่าตัวก็คุยเหมือนสนิทกันยังเหมือนยังคิดถึงกันอยู่อะ
ไม่ก็เขาชวนคุยไงจะให้เขาทำไงอ่ะเขาต้องตามน้ำไปสิ
ก็ตัวก็แบบปฏิเสธไปดิตัวก็รู้ว่าเป็นแฟนเก่าถ้าสมมติว่าเขาเอาแฟนเก่ามานั่งคุยกับตัวบ้างอะ ถ้าสมมติตัวเจอแฟนเก่าเขาอย่างเงี้ยตัวทำไง ถ้าทำแบบนี้เขารู้สึกแบบเขาไม่โอเคจริงๆเลยวะ
เศษหนึ่งที่เหลือก็คือส่วนเกิน
ตัวเห็นเขาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ตัวเล่นกับความรู้สึกเขาเหรอ
เปล่า ตัวเขาล้อเล่น ตัวอย่าเพิ่งเสียใจโมอย่าเพิ่งร้องไห้อุ้ยโมร้องไห้อ่ะตัวเขาล้อเล่นนะคือเพื่อนเขาเพื่อนเขาจริงๆไม่งั้นเขาจะหัวเราะทำไมล่ะ
โอ้โหตาแววเชียว อุ้ยโอ้โห
ซูมหน้ามันมันจะร้องไห้แล้วพี่
เพื่อนตัวเหี้ยอะไรมึงหลอกกูอะถ้ามึงเป็นเพื่อนกันซื้อตุ้มหูให้กันได้ไงวะ
make sense อะมึงเข้าใจปะตุ้มหูนี่กูซื้อคนเดียวค่ะ
เพื่อนตัวจริงเหรอ
เพื่อนเขานี่ไงมาแล้วก็แกล้งว่าเป็นแฟนเก่าไงเพราะว่าตัวชอบแกล้งเขาเขาเขารำคาญมากเวลาตัวแกล้งเขาเนี่ย
อ๋อนี่เพื่อนตัว
เออ
นี่มึงเหี้ยเหี้ยเลยสัตว์
โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของเจียไปถึงสองล้าน subscriber กันด้วยนะคะทุกคนถ้าใครอยากให้เจียทำคลิปแกล้งมอสอีกนะคะเม้นต์มาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะเพราะว่ามันชอบแกล้งเจียและนี่เจียอยู่เชียงใหม่นี่มันคือถิ่นเราค่ะ ถ้าใครอยากจะติดตามต้าหลงนะคะฝากติดตามผลงานได้ตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
อยากกินหมูสับ